สวัสดีครับ เนื้อหาที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะครับ กิจกรรมที่ หนึ่ง การยืดเหยียดกล้ามเนื้อ กิจกรรมที่ สอง การเพิ่มอุณหภูมิในร่างกายโดยใช้เพลงช้าง กิจกรรมที่ สาม ความหมายของการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะ กิจกรรมที่ สี่ กิจกรรมการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะเพลง Chicken Dance กิจกรรมที่ ห้า กิจกรรมการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะเพลงหากพวกเรากำลังสบาย กิจกรรมที่ หก การยืดคลายกล้ามเนื้อ และกิจกรรมสุดท้ายนะครับสสรุปสิ่งที่ ได้เรียนในสัปดาห์นี้นะครับ
สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนเราก็เข้าสู่การเรียนการสอนในสัปดาห์ที่ สี่ แล้ว พบกับอาจารย์กิติ kitiphum นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมีการทบทวนเพลง Chicken Dance นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลย ก่อนที่เราจะออกกำลังกายและ เข้าสู่กิจกรรมนะครับ เราจะเริ่มจากการยืดเหยียดกล้ามเนื้อกันก่อน ยืดกล้ามเนื้อในท่าที่หนึ่งนะครับ เริ่มจากนำสองมือมาประสานที่ปลายคางนะครับ แล้วยกศีรษะขึ้น นับไว้สิบวินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แต่ถ้ายืดกล้ามเนื้อในท่าที่สองนะครับ นำมือทั้งสองข้างมาประสานไว้ที่ท้ายทอย แล้วกดลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ และยืดกล้ามเนื้อในท่าที่สามนะครับ เป็นท่าซูเปอร์แมน เริ่มทำจากข้างซ้ายก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า เมื่อทำข้างซ้ายแล้วก็ทำข้างขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แต่ท่ายืดกล้ามเนื้อในท่าที่สี่นะครับ พับแขนไปด้านหลัง นำมืออีกข้างหนึ่งจับไว้ที่ข้อศอก แล้วกดลง สิบวินาที เริ่มทำจากข้างซ้ายก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า เมื่อทำข้างซ้ายแล้วให้ทำข้างขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แต่ถ้ายืดกล้ามเนื้อในท่าที่ห้านะครับ เหวี่ยงแขนไปด้านหลัง อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เหวี่ยงไปด้านหลังแล้วต้องเหวี่ยงไปด้านหน้า หนึ่ง สอง ท่ายืดกล้ามเนื้อในท่าที่ห้านะครับ เหวี่ยงแขนไปด้านหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มาเหวี่ยงไปด้านหน้าแล้วต้องเหวี่ยงไปด้านหลังต่อครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า และก่อนที่เราจะยืดขาครับ เดี๋ยวกิจกรรมของเราจะมีการใช้เอว เราก็ต้องยืดเอวกันก่อน นำมือทั้งสองข้างนะครับ จับไว้ที่เอว แล้วก็หมุนไปทางด้านซ้ายก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า ทำไปด้านขวาต่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แต่ถ้ายืดกล้ามเนื้อในท่าที่เจ็ดนะครับ อ่า ให้ยกเข่าขึ้น และนำมือสองข้างนะครับ จับไว้ที่หัวเข่า นับสิบวินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วทำอีกข้างหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคครับ เราก็ยืดเหยียดกล้ามเนื้อก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการเพิ่มอุณหภูมิในร่างกายครับผม ครับโดยการเพิ่มอุณหภูมิในร่างกายนะครับเราจะมีเพลงประกอบคือเพลงช้างอ่าเราก็จะทำการเคลื่อนไหวพื้นฐานเบื้องเบื้องต้นทั้งสี่ท่านะครับพร้อมกับเพลงช้างประกอบ อ่าโดยในท่าที่หนึ่งนะครับจะเป็นการเดินอยู่กับที่ก่อนสิบวินาทีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคและในท่าที่สองนะครับท่าวิ่งอยู่กับที่ หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคและในท่าที่สามนะครับท่าสไลด์ให้สไลด์ไปด้านซ้ายก่อนนะครับแล้วค่อยไปทางด้านขวา หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ด แปดเก้า สิบโอเคและท่าต่อไปนะครับท่าที่สี่ท่าฮอปแขนต้องสลับกับขานะครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบโอเค ก็ครบทั้งสี่ท่าแล้วครับ
ความหมายการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะนะครับ หมายถึงกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อให้เด็กได้เคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายตามจังหวะอย่างอิสระ โดยจะมีจังหวะและดนตรีที่ใช้ประกอบนะครับ ได้แก่ เสียงทำนองเพลง เสียงปรบมือ เสียงกลอง คำคล้องจอง เป็นต้น มาประกอบการเคลื่อนไหวเพื่อส่งเสริมให้เด็กเกิดจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ เรียนรู้จังหวะและควบคุมการเคลื่อนไหวของตนเองได้ครับ
ครับและต่อไปนะครับจะเป็นกิจกรรมการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะทบทวนเพลง Chicken Dance นะครับถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลย ครับและก่อนที่จะเริ่มในขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ อ่าตั้งแต่เริ่มเพลงเลยก็จะมีการนำมือทั้งสองข้างครับไว้ที่บริเวณหน้าอกของเราแขนกลางออก ครับและจากนั้นนะครับให้ หุบเข้าและหุบออกจำนวนห้าครั้งก่อนที่จะเข้าสู่ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคครับและต่อไปนะครับขั้นตอนที่หนึ่งก็จะเป็น ชามือเหมือนไก่ อ่า จำนวนสี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ เมื่อเราผ่านขั้นตอนที่หนึ่งไปแล้วนะครับ ก็คือการทำปากเหมือนไก่และขั้นตอนที่สองนะครับ ก็จะเป็นทำเหมือนในขั้นเตรียมก่อนเข้าขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นนำมือไว้ที่บริเวณอกและหุบเข้าหุบออกนะครับ จำนวนสี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ และในขั้นตอนที่สามนะครับ จะเป็นการ ย่อเข่าลงนะครับ ซ้ายขวาโดยเท้าจะอยู่ชิดติดกันทั้งสองข้าง และก็ค่อยๆย่อหัวเข่าลงไปด้านซ้าย หนึ่ง สอง สาม และสี่นะครับ เอามาอีกครั้งหนึ่ง หนึ่ง ไปด้านซ้ายนะครับ สอง ไปด้านขวา สาม ย่อต่ำลงไปด้านซ้าย สี่ ย่อต่ำลงไปด้านขวา ครับ และหลังจากที่เราได้ย่อเข่าต่ำลง หนึ่งถึงสี่ แล้วนะครับ ขั้นตอนที่สี่ก็จะเป็นปรบมือสี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ แล้วต่อไปนะครับ จะเริ่มตั้งแต่ก่อนเข้าขั้นตอนที่หนึ่งจนถึงขั้นตอนที่สี่ที่สอนไปเมื่อสักครู่นี้เลย ถ้าพร้อมแล้วทำไปพร้อมๆกันนะครับ ขั้นตอนก่อนเริ่มเพลงนะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็จะเป็นตืดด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 ืดตืดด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 ืดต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 ืดหนึ่ง สอง สาม สี่ และต่อไปนะครับจะเป็นท่อนกลางของเพลงนะครับ ก็จะมีอยู่สามท่าด้วยด้วยกันนะครับ โดยในท่าที่หนึ่งจะเป็นการเดินไปด้านซ้ายและด้านขวานะครับ โดยเราจะเริ่มจากข้างซ้ายก่อน ก็ก็จะเป็น ซ้าย ขวา ซ้าย แล้วเตะเท้าด้านขวา แล้วไปด้านขวาต่อนะครับ ก็ก้าวเท้าขวาก่อน ขวา ซ้าย ขวา และเตะซ้าย และต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนที่สอง ของท่อนกลางนะครับโดยขั้นตอนที่สองของท่อนกลางนะครับจะเป็นการทำมือเป็นรูปคลื่นนะครับไปทางด้านซ้ายและด้านขวาอย่างละสองรอบ ให้ทำมือนะครับพร้อมกับก้าวไปด้วยก็จะเป็น ไปด้านซ้ายก่อนนะครับหนึ่ง สองถ้าไปด้านขวาก็ สามสี่ หนึ่ง สองสามสี่ ครับและต่อไปนะครับจะเป็นท่าที่สามของท่อนกลางนะครับก็จะเป็นการเดินเป็นวงกลม ก็จะเป็นการนับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับไปเรื่อยๆหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับแล้วต่อไปนะครับหลังจากที่เราทบทวนท่า Chicken Dance ไปหมดแล้วนะครับและต่อไปก็จะเป็นการทบทวน เต้นไปพร้อมๆกับเพลงนะครับอีกสองรอบ ถ้าพร้อมแล้วไปทบทวนกันเลย ไปต้องไปเต้นกันเลย และกิจกรรมต่อไปนะครับจะเป็นการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะเพลงหากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลันนะครับ อาจารย์จะให้นักเรียนนะครับ เต้นตาม ตัวการ์ตูนในวิดีโอคลิปได้เลยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปเต้นกันเลย
สามารถกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเพลงเด็กใหม่ๆของนุ่นและน้องภูมินะคะ
หากว่าเรากำลังสบายจะปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจะปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจะปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากว่าเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเรากระทืบเท้าพลัน หากว่าเรากำลังสบายจะใส่เอวพลัน หากว่าเรากำลังสบายจะใส่เอวพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจะใส่เอวพลัน หากว่าเรากำลังสบายจะใส่ก้นพลัน หากว่าเรากำลังสบายจะใส่ก้นพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจะใส่ก้นพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงจับไหล่พลัน หากว่าเรากำลังสบายจงจับไหล่พลัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจงจับไหล่พลัน หากว่าเรากำลังสบายจงหลับตาพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงหลับตาพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจงหลับตาพลัน หากว่าเรากำลังสบายพงกหัวพลัน หากว่าเรากำลังสบายพงกหัวพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ทุก สิ่งมัวประวิงอะไรกันเราพงกหัวพลัน หากว่าเรากำลังสบายจะส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายจะส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราต้องส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราต้องปรบมือพลัน
รับชมวิดีโอใหม่ๆได้ก่อนใครที่ YouTube Channel ช่องคิดมีซองค่ะ และอย่าลืมกดติดตามกดแชร์พวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเรา ขอควายเข้านา
ครับแล้วต่อไปนะครับหลังจากที่เราได้ออกกำลังกายและทำกิจกรรมกันไปนะครับเราก็ต้องยืดคลายกล้ามเนื้อหรือการคูลดาวน์นะครับเพื่อลดการบาดเจ็บของร่างกายโดยในท่าที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นท่าเหวี่ยงแขนไปด้านหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เหวี่ยงไปด้านหน้าแล้วต้องเหวี่ยงไปด้านหลังต่อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบและในท่าที่สองนะครับโน้มตัวไปด้านข้างให้เริ่มจากข้างซ้ายก่อนนะครับ ให้แยกขาออก อ่าช่วงไหล่นะครับแล้วก็โน้มตัวด้านข้าง ให้แขนชิดหูเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วทำอีกข้างหนึ่งนะครับข้างขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคครับและท่าสุดท้ายนะครับท่าที่สาม คือ การ ยกปลายเท้าขึ้นและ นำมือหรือแขนทั้งสองข้างนะครับเหนือศีอยู่เหนือศีรษะ ทำค้างไว้สิบวินาทีนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคครับ การยืดคลายกล้ามเนื้อหรือการคูลดาวน์ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับและการเรียนการสอนของเราก็จบเพียงวันนี้เพียงเท่านี้ช่างแม่ง เดี๋ยวอาจารย์จะมาสรุปสิ่งที่นักเรียนได้เรียนในวันนี้นะครับ ก็จะเริ่มจากการยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อน และต่อด้วยการเพิ่มอุณหภูมิในร่างกายโดยใช้เพลงช้างมาประกอบนะครับ และต่อด้วยการทบทวนท่า Chicken Dance นะครับ หรือเพลง Chicken Dance และเพลงสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเพลงหากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลันพร้อมกับคลิปวิดีโอ และจบกิจกรรมสุดท้ายด้วยการ ยืดคลายกล้ามเนื้อหรือการคูลดาวน์นะครับ การเรียนการสอนของเราก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ในสัปดาห์ที่สี่ และพบกันใหม่ในสัปดาห์ที่ห้านะครับ สวัสดีครับ